เอาไฟหน้า Matrix เนี่ยมาใส่ในรุ่นไทเทเนียมขับ 2 ได้เหมือนขับ 4 เลย ราคาประหยัดลงไป150,000แต่คันนี้เขาไม่ได้มีการทำทรงให้มันโหลดตามหา Everest นะครับ ตัวที่ก่อน AdBlue ก็ต้องข้ามไปย้อนกลับไปอีกหลายปีเลยที่มี AdBlue อ่ะคือมันจะดีเอาไปจอดตามสถานที่สาธารณะ โดยที่เราสตาร์ทรถอยู่เนี่ยอันเนี้ยเขาก็ไม่มีใครเหม็นควันเรา สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับ Car Project ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวินนะครับวันนี้กลับมากับมุมกล้องปกตินะครับกลับมากับมุมกล้องปกติเนาะพัก POV ไว้หน่อยหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกับ Everest เป็นตัวท็อปนะครับแต่คันนี้ มันเป็นท็อปขับแบบขับ2เนาะหรือไทเทเนียมนั่นเองนะมันคือไทเทเนียมขับเคลื่อน2ล้อนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าคุณผู้ชมเดินผ่านยังไงก็คันนี้ขับ4เนาะเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนไฟหน้า เอาไฟหน้า Matrix เนี่ยมาใส่ในรุ่นไทเทเนียมขับ2และคันนี้ยังมีระบบที่ในรุ่นขับ4มีไฟหน้าหามุมเองไฟสูงอัตโนมัติเอง drop แสงให้เองเมื่อวิ่งตามคันข้างหน้าหรือรถสวนมานะครับอันเนี้ยได้เหมือนขับ4เลยราคา ประหยัดลงไป150,000จากขับ4คันนี้ราคา 1,767,000 บาทนะครับหลายๆคนที่กำลังสงสัยว่าไฟหน้า Matrix เนี่ยมันใส่กับรุ่นอื่นๆได้ไหมสามารถใส่ได้ในตัวที่มี Adaptive Cruise Control อย่างเช่น Everest Sport Package ก็สามารถใส่ไฟหน้าตัวนี้ได้นะครับใครที่ไม่อยากได้ฟังก์ชันขับ4ไม่อยากได้เกียร์ขับ4ไม่อยากได้เฟืองขับ4ที่มันหนักขึ้นที่มันต้องแบกภาระขึ้นนะครับ ไทเทเนียมขับ2ตอบโจทย์นะครับมาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับเริ่มแรก สีคันนี้คือคันนี้ปกติเราจะ wrap สีแต่คันนี้ ทำสีเลยนะครับทำสีเลยเดี๋ยวผมให้ดูผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับนะ นี่ ก็เปิดตรงนี้แล้วนะครับ เหมือนเดิมฝั่งผู้โดยสารหรือฝั่งซ้ายนะครับ อ่ะเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ ผู้ชมจะสังเกตว่า ตัวรถเนี่ยตรงเนี้ยเขาทำสีหมดเลยนะครับมันเป็นสีเทาด้านนะครับมันเป็นสีเทาด้านนะครับเห็นไหมไม่ wrap แล้วนะครับทำสีส่วนใครที่อยาก wrap ก็ได้เนาะถ้าเกิดแบบเป็นคนขี้เบื่อนะครับขี้เบื่อแบบอยากเปลี่ยนสีแบบทุกๆ3ปี5ปี ก็ wrap ไปดีกว่านะครับเครื่องยนต์ปกตินะครับ 2.0 คันนี้เป็น bi-turbo นะครับคันนี้ขับ2ได้เป็น bi-turbo นะครับเทอร์โบคู่210แรงม้านะครับแรงบิด500นิวตันเมตรนะครับเป็นปกติแล้วก็แบตเตอรี่ AGM นะครับ80 แอมป์ 800 CCA เนาะแล้วก็ระบบระบายความร้อนด้านหน้านะครับเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้ไม่แบ่งพละกำลังเครื่องยนต์มานะครับให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มที่พัดลมระบายความร้อนก็ติดด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมอ่ะแล้วก็ระบบเบรกเป็น e-brake นะครับผม Electronic Brake Booster นะฮะนี่ก็ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องทำให้รถขับเองเบรกเองนะครับผมแล้วก็โหมดต่างๆที่อยู่ในรถคันนี้ ก็ใช้ระบบพวกนี้เข้ามาคอยช่วยเหลือนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์เนาะเดี๋ยวเรามาดู ชุดแต่งภายนอกกันนะครับ นี่คุณผู้ชมด้านหน้านะฮะ ใส่กระจังเป็น FORD นะครับคือกระจังหน้าตัวนี้นอกจากมันจะเป็น feel คล้ายๆ Raptor แล้วนะครับ ก็ยังมีไฟด้านบนนะครับที่เพิ่มความสวยเข้ามาแตกต่างจาก Raptor Raptor มันก็จะไม่มีไฟ อันนี้ก็จะได้ไฟเพิ่ม และ detail ที่เพิ่มเข้ามาคือไฟนี้ครับนี่ไฟนี้มันเป็นไฟ AUX lamp แต่ตัวเนี้ยเขาต่อให้มันเป็นแบบคือไม่ได้ติดเหมือน Stormtrak อะ Stormtrak มันจะ ติดแบบ ไฟสูง เปิดไฟสูงไฟตัวเนี้ยเขาถึงจะติดตาม แต่อันเนี้ยติดตามไฟหรี่นะครับหรือไฟ daytime ไฟ daytime ติดไฟตัวนี้ก็ติดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟหน้าทั้งโคมเนาะอันนี้ก็ติดได้นะครับอ่ะแล้วแต่ว่าเราจะ อยากให้มันติดกับไฟตัวไหนนะฮะ ชุดแต่งคันนี้ใส่มาเป็น AKC นะครับแต่ว่าโลโก้ ไม่ได้ติดมาให้พอดีทำสี เดี๋ยวเอามาติดให้ทีหลังนะครับ นี่ก็ทำสีซึ่งการทำสีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดูเนียน แล้วคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ เนี่ยรอยต่อถ้าไม่เข้ามาดูใกล้ๆนะครับหรือมาดูใกล้ๆแบบผ่านๆมันดูเนียนมากนะครับ การเก็บงานการทำสีแบบนี้นะฮะแล้วก็กล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control Sensor รอบคัน อะไรพวกนี้ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ผมว่าตัวเนี้ย ก็ถือว่าจบนะ ลองดูเส้นตรงนี้ดิ เนี่ยนะครับ เนี่ยปกติมันจะเป็นสเกิร์ตครอบแล้วอันนี้ก็ ไม่มีรอยแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือติดป้ายทะเบียนทีเดียวก็จบนะฮะ ก็ไฟหน้า Matrix LED เนาะใส่ในรุ่นขับ 2 นะครับ ใครที่ไม่ต้องการรถขับ 4 อ่ะพูดไปแล้วเหมือนต้นคลิปเลยไม่อยากได้รถขับ 4 แต่อยากได้ระบบไฟหน้าที่มันเป็นแบบตัวเทพแบบนี้นะครับ ก็สามารถสั่งติดตั้งได้นะฮะสั่งติดตั้งกับผมได้เลยนะครับผมอ่ะพร้อมเปิดระบบใช้งานได้เต็มระบบเหมือนตัวที่เป็น 4x4 เลยนะครับมานี่นะฮะทีนี้ด้านข้าง คือคันนี้ ทำทุกอย่าง แบบวัยรุ่นดูไบหรือที่เราหลาย ๆ คนจะเรียกว่าแก๊งสุลต่านนะครับ แต่คันนี้เขาไม่ได้มีการทำทรงให้มันโหลด นะฮะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนโช้ค เขาเปลี่ยนล้อเขาใส่เบรกใหม่ นะครับ ตัวใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวผมไปพาไปดูโช้คฝั่งนู้นดีกว่า จะเห็นชัดหน่อยนะครับ อ่ะนี่ เนี่ยครับ โช้คตัวเนี้ยเป็น Profender นะเป็น OEM ซึ่งตัว OEM เนี่ยนะครับกระบอกเขาจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวที่เป็นตัว standard ปรับ8 monotube ธรรมดา อันนี้จะใหญ่ ขึ้นมาอีก 0.5 นะครับ จาก 2.0 เป็น 2.5 แล้วตัวนี้ก็ปรับ 8 นะครับผมพร้อมทั้งได้สปริงตัวนี้นะครับ เป็นสปริงที่ทำพร้อมให้ว่าลูกค้าอาจจะเอาไปโหลดในอนาคตนะครับ หรืออาจจะเอาไปยกขึ้น ซึ่งใช้สปริงตัวนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะปีกนกไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าไม่ได้ยกไม่ได้โหลดเนาะแต่ว่าเราเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับนี่ก็แล้ววิธีการปรับโช้คนะครับ มาดูนี่นะผมทำคลิปแยกไว้แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยสะดวกเข้าไปดูเห็นในดำๆข้างในไหมครับนะดำๆที่เป็นเลข1เลข8นะครับข้างในเราสามารถหมุนได้เลยนะเนี่ยเราหักล้อมาแบบนี้เราก็สามารถหมุนได้นะครับถ้าอยากให้มันแข็งก็ปรับไปที่เบอร์สูงที่สุดนะครับมันสูงสุดถึง8เบอร์8เนาะถ้าอยากให้มันนุ่มก็เป็นเบอร์น้อยนะแล้วแต่ว่าเราอยากได้ feel ไหนบางวันเราอาจจะอยากขับแข็งก็ปรับได้นะครับแล้วก็การปรับเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้มันเท่ากันทั้งหน้าและหลังนะครับบางทีด้านหน้าต้องปรับให้มันแข็งกว่าเพราะว่ามันมีเครื่องยนต์อยู่นะครับมันก็ต้องทำให้มันแข็งหน่อยส่วนด้านหลังก็ปรับให้มันนุ่มได้นะครับล้อ20นะครับล้อเวกนะฮะล้อ Flow Forming คือล้อ Flow Forming ก็เป็นล้อที่มีน้ำหนักเบาแต่ว่าการผลิตก็แข็งแรงนะครับโครงสร้างก็แข็งแรงนะ แต่ว่าทีเนี้ย ล้อที่เบาเนี่ย นะครับคือแน่นอนคือไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็ภาระที่ส่งกลับไปที่โช้คแรงสะเทือนกลับไปที่โช้คเนี่ยมันก็ไม่เยอะเนาะทำให้โช้คเนี่ยมันไม่เหนื่อยง่ายมันไม่ล้าง่ายนั่นเองนะครับ นะฮะแล้วตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับสี V-Black นะครับแล้วก็ยังใส่มากับยางที่เป็น โยโกฮาม่านะซึ่งคันนี้ เน้นทางปกติเลยนะครับเป็นยางทางเรียบเนาะนะฮะ ก็โยโกฮาม่าปาราด้านะครับสเปค X ไม่ต้องลุยไม่เน้นลุยเน้นทางที่เราใช้ชีวิตประจำวันมากกว่านะครับเบรก Brembo เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยนะครับสีตัวเนี้ยสีเบรกเนี่ยที่เห็นสีเทาๆตรงเนี้ยนะครับคือสีหลักๆของ Brembo ถ้าเรา search Google นะว่า Brembo GT มันจะขึ้นมา3สีสีนี้นะครับสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับนี่แหละอันนี้คือสี standard เขาส่วนสีเขียวที่เราเห็นสีส้มสีม่วงอะไรพวกนี้มันเป็นการ custom สีใหม่นะครับเอาไปทำสีใหม่นะฮะแต่อันนี้ก็ต้องทำนะทำเพื่อให้งานมันดีขึ้นมันเนียนขึ้นนะเพราะว่าเบรกตัวนี้มันไม่ใช่เบรกที่ถูกผลิตมาให้ตรงรุ่นกับ Ford เรานะครับมันจะมีการตัดแต่งแล้วก็มีการตัดแต่งมีการแปลงขาใหม่เนาะมันก็จะมีริ้วมีรอยแล้วก็เอามาเก็บงานให้ใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นเบรกที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมส่วนจานเบรกก็ใหญ่ขึ้นนะครับนะขนาดใหญ่ขึ้นระยะเบรกเราก็ได้สั้นลงนะครับผมทำสีตรงนี้ได้นะสีตรงนี้ครับสีทองเนี่ยนะเราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นน้ำตาลไหมน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนหรือทำเป็นสีดำก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า จะถูกโฉลกกับสีไหนนะครับฮวงจุ้ยเราโดนสีไหน นะครับมากกว่ากันสีสวยมากงานเนียนมากนะครับ เข้ามาดูตัวสีใกล้ๆนะมันจะเป็นสีที่แบบด้านๆเลยนะลองเข้ามาซูมดูใกล้ๆนะครับเนี่ยถ้าเอามือสัมผัสปุ๊บมันจะรู้สึกไม่ลื่นมันจะออกไปทางแบบ มีความขรุขระขรุขระของเม็ดสีหน่อยเพราะว่าตัวนี้เขาใส่ detail เป็น สีด้านมานะครับนี่ อ่ะ เป็นไงนะครับสวยนะใครที่ไม่อยากได้รถทรงโหลดนะครับ แบบนี้เลยแต่ว่าเปลี่ยนโช้คเพื่อเพิ่มความยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นนะครับของเดิม ก็ดีแต่ว่าเปลี่ยนใหม่มันก็ดีขึ้นนะครับจากดีอยู่แล้วดีขึ้นอีกนะครับแล้วหลังคาแล้วเก็บงานเป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้เก็บงานเป็นสีดำนะครับจากเดิมมันเป็นสีโครเมียมเงาๆเนาะนะฮะด้านท้ายนะครับคุณผู้ชมมาดูตรงด้านหลังนี้เบรกท้ายเบรกหลังเรานะครับ คือปั๊มเนี่ยตัวเนี้ยมันปั๊มใหญ่เป็นปั๊มมาตรฐานเนาะก็จะเป็น4 pot นะครับ4 pot คู่นะก็คือฝั่งละ2ทีเนี้ยรถที่มีเบรกไฟฟ้านะครับเบรกไฟฟ้าหมายถึงว่าเบรกมือนะครับคือเราต้องเพิ่มปั๊มนี้เข้าไปนะครับ นะสำหรับรถตัวไหนที่ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเป็นเบรกมือธรรมดาก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับแต่อันเนี้ยมันต้องมีปั๊มไฟฟ้าแยกนะเพื่อเวลาเราจะใช้พวก auto brake hold อะไรพวกนี้นะครับ นะก็จะใช้ปั๊มตัวนี้เข้ามาทำงานเองนะครับช่วงล่างด้านหลังเป็นวัดลิงก์นะครับผมทีนี้ครับนี่ครับ น้ำมัน คุณผู้ชมเติมดีเซลนะครับ แล้วแต่ว่าจะชอบพรีเมียมหรือธรรมดาเนาะแล้วแต่ว่างบประมาณแล้วกันนะ80 ลิตรนะครับถังน้ำมันใหญ่เลยก็คือเติม1ถังวิ่งได้อยู่ประมาณ700 ถึง 800 กิโลนะครับ คือขับจากเกษตรนวมินทร์เนี่ยไปหาดใหญ่เติมเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ AdBlue อ่ะพูดถึง AdBlue นะครับมีลูกค้า เข้ามาบอกว่าตามหา Everest นะครับ ตัวที่ก่อน AdBlue นะฮะ ผมจะบอกว่ารถมีไหมรถอาจจะมีผมใช้คำว่าอาจจะมีแต่น้อยมากก็จะเป็นรถที่จอดแบบ คือ AdBlue เขาผลิตมากี่เดือนแล้วนะครับอาจจะปีกว่าแล้วใช่ไหมนะครับก็ต้องข้ามไปย้อนกลับไปอีกหลายปีเลยแต่คราวนี้ผมจะบอกว่าที่มี AdBlue อ่ะคือมันจะดีตรงที่ ค่าไอเสียที่มันปล่อยออกมานะครับมันไม่เป็นพิษต่อเรานะฮะพอมันไม่เป็นพิษต่อเรานะครับ เราสามารถสตาร์ทรถแล้วนอนในรถได้นะฮะไม่โดนควันคอกไม่ตายในรถอะนะครับ เราสามารถนอนในรถได้นะครับผมแล้วก็เอาไปจอดตามสถานที่สาธารณะโดยที่เราสตาร์ทรถอยู่เนี่ยอันเนี้ยเขาก็ไม่มีใครเหม็นควันเรานะครับอันนี้คือข้อดีของ AdBlue เนาะแต่ผมเข้าใจแหละว่าต้องมาเสียเวลาเติมเสียเงินเพิ่มนะครับแต่เชื่อเลยว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเนี้ยในรุ่นอื่นๆด้วยในแบรนด์อื่นๆด้วยนะเพื่อให้มันผ่านมาตรฐาน ของ ค่าไอเสียกฎหมายบ้านเรานะครับแล้วมันก็จะอัพไปอีกยูโร6ยูโร7ยูโร8มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่าค่ายไหนเขาจะเริ่มก่อนและเริ่มให้ถูกใจลูกค้านะครับนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องของ AdBlue นะครับด้านท้าย มีการใส่ไฟ นะครับมีการเติมไฟดีกว่า เติมไฟเป็น TikTok เลยนะครับนี่นะมีทางเติมไฟเส้นตรงนี้นะครับเพื่อให้มันดูสวยขึ้นดูชัดเจนขึ้นเวลาวิ่งบนถนนแล้วก็ตรงนี้ก็จะติดเมื่อเวลา เหยียบเบรกหรือ ถอยหลังมันก็จะขึ้นนะครับเป็น2 step สีแดงก็คือไฟเบรกสีขาวก็คือไฟถอยนะครับนี่นะฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเนาะ นี่ นะคันนี้ของคืนไม่เยอะนะครับของคืนไม่เยอะก็จะมีแค่โช้คกับเบรกนะครับหลักๆนะฮะนี่ แค่นี้นะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนิดหน่อยนะครับนะภายใน คันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า ทั้ง8ทิศทางเลยนะครับ8ทิศทางได้ทั้งคู่หน้าเนาะแล้วก็คันนี้มีไฟ ambient light คุณผู้ชมเห็นไหมไฟเส้นสีฟ้าตามขอบประตูนะครับดับไปแล้วเนาะมันจะต้อง สตาร์ทรถนะฮะ อ่ะผมขึ้นรถให้ดูนะครับนี่ รถยังไม่ได้ล้างมันก็จะรกๆหน่อยนะครับ อ่ะ นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ ไฟ ambient light เนี่ย ติดนะครับติดตอนนี้ผมเปิดเนี่ยแหละผมจะเปิดแล้วมันจะติดนะฮะ เดี๋ยวผมเบาแอร์ก่อน นี่อ่ะ อ๋อกดผิดนะครับ นะอ่ะเห็นไหมเปิดไฟตกแต่งห้องโดยสารหรือ ambient light นะครับสวยงามและตัวนี้มันยังช่วยเพิ่ม ความสว่างเวลาเราต้องการความสว่างตอนที่เราขับรถแล้วบางทีเราวางอะไรตรงเนี้ยไว้เราอยากหาเหรียญที่วางไว้ตรงเนี้ยแล้วไม่รู้ว่าเหรียญ5เหรียญ10อะไรเงี้ยเราก็สามารถ มันก็สามารถช่วยเราได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันก็จะบอกต่างๆว่าไอ้ตัวปุ่มเปิด เก๊ะหรือลิ้นชักเนี่ยหยุดตรงนี้นะที่เปิดประตูนะครับมันก็จะบอกว่าอยู่ประมาณนี้นะมันก็ทำให้เราเห็นได้นะครับนะมันก็จะคล้ายๆไฟเส้นไฟพื้นบนเครื่องบินนะครับผมอ่ะนี่นะครับแล้วก็ด้วยความที่คันนี้เป็นขับ2นะครับ ก็จะได้เกียร์ที่เป็นแบบนี้นะครับเป็น10 speed เหมือนกันกับขับ4แต่ว่าหัวเกียร์เขาจะเป็นก้านปกตินะครับแล้วแต่ว่ายังสามารถบวกลบก็คือสามารถ change เกียร์ได้นะครับนะฮะปรับเป็น manual ได้แล้วก็โหมดการขับขี่มีให้4โหมดนะครับนี่กดนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู นะ4โหมดเห็นปะ มาปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับก็เลือก ใช้ตามความเหมาะสมนะครับผมมานะหน้าจอกลางขนาดใหญ่มีแอร์ที่เป็นอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายและขวานะครับมี wireless charger นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมโดยรวมก็คือ ครบนะครับแล้วก็มีซันรูฟมี moonroof นะครับเปิดให้ดูด้วยนะ คือมันเป็นรถ ขับ2นะครับไทเทเนียมขับ2ที่ทุกอย่างครบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยต่างๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถคือขับ2เนี่ยขึ้นเขาได้ด้วยนะครับ นี่นะซันรูฟก็เปิดได้ยาวถึงข้างหลังเลยนะครับอ่ะกลับมาสำหรับไทเทเนียมขับ2คันนี้นะครับ 1,760,000 กับอีก 7,000 บาทนะครับผมยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งตรงนี้นะฮะนะผมถ้าอยากทราบว่าเท่าไหร่ก็ โทรเข้ามานะครับผมโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาได้นะเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างเนาะแต่ว่าคันนี้โดยรวมๆแล้วนะครับ เบรก200,000โช้ค100,000ล้ออีกเท่าไหร่นะ100,000ตีกลมๆไว้ก่อนนะครับเท่าไหร่ละ200,000 400,000นะครับยังไม่รวมทำสีด้วยนะฮะโดยรวมแล้วราคาทำเซ็ตวัยรุ่นดูไบอยู่ประมาณนี้นะครับผม บวกลบแล้วแต่อุปกรณ์นะครับ350,000ถึง400,000 500,000อันเนี้ยแล้วแต่ของที่เราเลือกใส่นะครับผมอ่ะขับเคลื่อน2ล้อคันนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับ คนที่ไม่ได้เน้นการขับขี่แบบ ลุยๆนะครับถามว่าไอ้ตัวนี้มันลุยได้ไหมมันลุยได้ครับแต่โอเคมันอาจจะลุยหนักๆที่แบบต้องมีการตะกุยปีนหน้าผา นะครับหรือ ล้อจมอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะแต่ว่ามันสามารถไปในเส้นทางที่ ออฟโรดได้พอประมาณออฟโรดที่ไม่หนักนะครับลุยได้นะครับ ไปบริจาคของได้เลยลุยน้ำอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับผมเพราะว่าเกียร์10 speed นะครับ แรงม้า210แรงบิดเหลือเฟือเลย500นิวตันเมตรนะฮะลากได้ลุยได้นะครับมันพออยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากได้ฟังก์ชันที่มันขับสี่เพิ่มเข้ามาเพราะว่ามันต้องมีการแบกเฟืองเพิ่มแบกเกียร์เพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะถามว่ามันประหยัดน้ำมันต่างกันไหมผมว่ามันไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะพอใจในตัวไหนมากกว่าด้วยเพราะว่าส่วนต่างก็ถึง150,000เลยนะครับผมเอา150,000ไปทำอย่างอื่นดีกว่าหรือบางคนเอา150,000มาเป็นของแต่ง ก็ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project ให้ด้วยนะครับผมถ้าอยากได้รถก็โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างและเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับหรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะ ฝากหนึ่งเรื่องดีกว่าคุณผู้ชมนะครับว่าอยากให้ผมทำมุมกล้องแบบนี้หรือไปทำแบบ POV นะครับอันนี้ผมฝากเลยนะครับผมคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า ชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้ลองปรับเปลี่ยนเผื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะอยากเป็นหนึ่งเดียวกับรถนะครับอยากให้เหมือนว่าเราเดินดูรถด้วยตัวเองก็บอกได้เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นมุม POV ให้เนาะฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project นะครับอยากได้รถโทรเข้ามาเลยนะผมวันนี้ Art Car project ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ